สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงเสยนะง่ายๆนะครับก็ ยกขึ้นแล้วตัดเลยนะ ยกขึ้นแล้วตัดเลย
แต่ตอนนี้ก็แฟชั่นตัดผมเปิดออกมาก็มีแต่ตัดผมตัด <laughs> ที่ไหนก็ไม่รู้หลายที่
ผมย้อน จัดคอย
มันย้อนเนี่ยแล้วก็ท้ายทอยมันต่ำด้วยนะ
ใช่
คอสั้นไง
ยกขึ้นตัวเลย
สมัยก่อนที่ชอบเรื่องผมจังเลย นี่ไงอาจารย์อย่างนี้ไงมันสั้น ไม่ค่อยได้เข้าร้านเซตหรอก
ครับ
เซตเอง
เอง
อืม เซตเองสวย คุยช่างทำได้ไม่ถูกใจก็ ไม่ไปไหนหรอก
ยกขึ้นแล้วก็ตัด
ฮัลโหลไม่ต้องรอรับนะคะ เพราะว่าจอดรถไม่ได้อะเดี๋ยวหนูกลับไปที่เองก็ได้ ค่ะค่ะ
อาจารย์ทำไมไม่หาที่กว้างกว่านี้หน่อยล่ะ
คุณลูกค้าจัดให้หน่อยดิ
ไปเช่าบ้านไหมล่ะ
อะไรนะ
เช่าบ้านที่บ้านไหม
ที่ไหน
ก็ที่ทาวน์อินทาวน์นี่แหละ
มันเป็นอะไรเป็นอาคารพาณิชย์ใช่ไหม
เป็นเขา
ทาวน์เฮาส์เหรอ
อืม
จะให้ช่างใหญ่ไปอยู่ทาวน์เฮาส์เหรอ
มีสองห้องนะมีสองห้องแล้วอยู่ห้องเดียวอีกห้องนึงก็แต่ก่อนให้เขาเช่าพักหลังนี่ ลูกเขาบ่นไม่มีที่จอดรถก็เลยไม่เช่าบอกให้ลูกจอดรถ
ดีแล้ว เอาไว้จอดรถดีกว่าไหม เพราะช่างใหญ่มีรถใหญ่นะ
ก็ เหรอ
สี่ล้อจัมโบ้นะ ราคาสูงแล้วชนบ้านอีก
อืม
ให้ช่างใหญ่อยู่นี่แหละยังไม่ไปไหน
มันไกล
ไม่ใช่
ถ้าไปอยู่ใกล้เมืองหน่อยเนี่ยอยู่ก็
ก็เรียกช่างใหญ่ไปตัดที่บ้านก็ได้ไม่ใช่ปัญหาหรอก
ได้เหรอ
ได้สิ VIP อ่ะ
แต่ที่บ้าน
ระดับผู้นำโลก
แต่ที่บ้านคิดเท่าไหร่
ไม่แพงหรอกครับ ราคาคุยกันได้ มันต้องราคามันต้องดีกว่าร้านนะ
แต่อาจารย์แล้วกัน
ยกขึ้น แล้วก็ตัดมันรัวๆไปเลย ที่ร้านที่นี่มันแอร์มันเย็น มันสะดวกสบาย
อืม
มันมีทุกอย่างให้แล้วอ่ะ
อืม
เลยไม่ต้องขน
ทีนี้ก็ เราก็สูงอายุเนาะ
สวศูนย์วัยเดี๋ยวผมจะทำบันไดลาดชันด้วยดีไหม
ดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> บางคนก็มาเนี่ยเขียนกันขึ้นมานะถามกันขึ้นมา แต่จะสวย ผมมันยาวทุกวันมันเป็นอย่างนี้แหละ นะ
สั้นมากหรือเปล่า
อะไรนะ
ไม่เอาสั้นมากเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังยาวอยู่ข้างหลังยังไม่สั้นหรอกยังเผื่อไว้เยอะอยู่ ยกขึ้นแล้วก็ตัดนะ90 องศาเลยยกขึ้นมาเลย ทรงเสย เสยผู้ใหญ่
อืม เดี๋ยวหัวไม่ล้านนะเพื่อนๆเราล้านกันหมดแล้ว
เอาทุยไหมเอาทุยไหม
ตุ้ยค่ะ
เอาทุยนะ
อืมสำคัญที่สุดเลย
ก็เห็นไม่สั่งไม่อะไรเลย
อาจารย์เก่งอยู่แล้ว ไปดูเอาแล้วกัน
อืม
ช่างต้องรู้อยู่กับตัวเอง
อืม ยกขึ้นแล้วตัดอ่ะ แล้วก็กรีด เชื่อม เชื่อม ตัดปะ ค่อยๆ
นี่ต่างไม่มีแต่สูงอายุทั้งนั้นเลย สวยเกินสวยเกิน
สวยเกิน นี่ยกขึ้นมาแล้วตัดเลยนะ แล้วบอกลูกแล้วใช่ไหมว่ามาตัดผมวันเนี้ย
ลูกเขาไม่รู้อ่ะ
เอาอีกแล้ว
ก็ลูกเขาไม่ให้มาแน่เลย
โอ้ย
ไกล
แอบลูกมาอีกไกลที่ไหนไอ้ทาวน์อินทาวน์ไกลเนี่ย
เราลูกไม่ได้อยู่ด้วยลูกอยู่บ้านเขา
เหรอ
เออเราก็อยู่บ้านเราเราไม่ได้อยู่กับลูก
อ๋อมาอยู่กับลูก
อืม
ตัดยกขึ้น90องศาตัด ยกขึ้นแล้วตัด
อยู่กับลูกแล้วมันไม่อิสระนะอยู่คนเดียวอยู่บ้านตัวเองอิสระกว่าไปไหนก็ไป
ใช่ไหม มันเหมือนผมเลยผมก็แบบกันผมก็เดียวกันนี่แหละ
อืม
ผมก็ชอบอิสระ
อืมไม่ชอบใครมาบังคับอ่ะ
ใช่ มันจะบังคับทำไมไม่รู้นะ
<laughs>
เราอิสระมานานแล้ว
ใช่
เคยได้ยินไหมพุท
ไม่เปิดหูนะคะ
ธอิสระเคยได้ยินไหม
อืม
ก็แค่นี้เสร็จแล้วเนี่ยดูประมาณนี้ พอดีไหมเปิดถุงครึ่งหนึ่ง
อืมโอเคโอเค
กลัวแต่จะสั้น
กลัวสั้นสิ
ไม่ต้องกลัวหรอก มันคุยกันได้สั่งได้แต่ช่างใหญ่นะ
ก็ตัดไปแล้วก็แล้วก็ไป
<laughs> ไม่ได้ต้องคุยกันต้องเอาให้ดี ต้องให้เหมาะสม
สั้นแล้วมันก็ดับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ต้องอีกกี่เดือนถึงดัดได้อะ
ก็ตัดดัดก่อนสิถ้ามันสั้นอ่ะ ดัดก่อนแล้วค่อยตัด
อืม
ข้างก็ยกขึ้นมาเนี่ยตัด
ว่าใดผมตรงนี้มัน ยกผ้าเป่าไม่ค่อยไหวแล้วไงมือมันเจ็บอืม
มือมันไม่ไปหรือว่าไง
มือมันไม่ไปแล้วมันยกไม่ค่อยไหวไง
ยกถึงเงินต่อทองมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
พอมายกผมแล้วเอาเบาหวองไปอีก
อืม
ทองก็ขึ้นราคาอีก มันจะขึ้นไปถึงไหนวะเนี่ย
เรื่อง ลงแล้วค่ะ
ลงอีกแล้ว มันโดนฝรั่งปั่นหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
โดนคนปั่นทองไหม
เมื่อคืนก็ลงแล้วลงตั้งแต่เมื่อคืน
<laughs> ลงเท่าไหร่ 50 บาท
โอ้วันนี้ลงไป400มั้ง
เหรอ
ไปเก็บก็ต้องซื้อเป็นทองแท่ง
ไม่ต้องเสียค่ากำเนิดใช่ไหม
อืม
ข้างหน้าก็หวีมาหากรอบหน้าแล้วก็ตัดเลยนะ ตัดไปเลย หวีลงมาแล้วก็ตัด เสร็จแล้วเราก็อะไร ก็ยกซอยผม
อันนี้น้ำเปล่า
น้ำเปล่าครับแต่ขวดมันเหมือนเหล้า
อืม
<laughs> ยกขึ้นเลย center เลย
ไปโบสถ์
ยกขึ้นเลย แล้วก็ตัด
เนี่ยซอยร้านที่พี่บอกคุณ
แล้วทรงเสยกับทรงทวิกกี้มันต่างกันตรงไหน
ลูกพี่ลูกน้อง
บอกจะติด52
ทรงเสยมันเป็นสั้นไง
เข้าซอยมาหน่อย
มันเป็นรากไซสั้นทรงเสยนะ ส่วนทวิกกี้มันจะเป็นรากไซยาว
อ๋อ
จอนยาว
อืม
รากไซคลอเคลีย
โอ้ยพี่ไม่ได้ดูพี่ไม่ได้
อืม
นะครับ
ดูว่าตรงไหน
ทรงเสยเหมาะสำหรับคนขี้ร้อนอ่ะ
แต่ซอย52อ่ะ เข้าซอยมา
แล้วนี่เขาทรงอะไร
ไปนะ
นั่นแหละ
ตกลงทรงอะไรเนี่ย
ตรงนี้นะเสย
เออ อืม
เอาแล้วตกลงคุณสั่งทรงอะไรกันเนี่ย <laughs> แซวเล่นแซวเล่นเอ๊ยยังไง
ไม่มี
จะให้ช่างสับสนใช่ไหมหรือจะให้ตัวเองสับสน
<laughs>
<laughs> ผมพยายามแหย่นะเมื่อวานป้าจันมาจากพระรามสองนะถามชื่อ3 รอบอะเธอถามอีกแล้วเหรอชื่อเนี่ยถามทำไมถามเซลเลย
ไม่มีแยกที่ไหนอะเข้าซอยมา52ก็
ผมเช็คดูไงว่า
ความจำยังดี
คุณป้าความจำดีอยู่ว่า <laughs> จำดีอยู่
เออ
ไปคีโมมา15 ครั้ง
คีโม
ครับ
เข้ามา
รังฉายรังสีมาอีก14 ครั้งก็บอก
เพราะอะไรอ่ะ
อยู่เยื้องๆกับร้าน
มะเร็งไงครับ
โอ้
อะไร
โรคคนรวย
โอ้
<laughs> โรคคนรวย
อะไรไม่รู้เดี๋ยวจะไปหาดูนะ
ที่น่ากลัวที่สุดเลย
<laughs> แล้วก็
เพราะพี่ไม่ดูพี่นอนหลับมา
ยกขึ้นเลยนะ แล้วก็ตัด
พอมาถึง มาเด็กมาส่ง เด็กไปหาที่จอดรถ
อยู่ข้างบนรถเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าบน
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกลูกค้าเขาขับรถมาได้ขนาดนี้แล้วอะ ไปห่วงคนขับรถเขาบอก
เขาก็ขัดนานแล้วอยู่บนตั้งนานแล้ว
ไม่ต้องห่วงเขา เปข้างไหนเอ่ย เปข้างนี้ไหม
เลี้ยวขวาค่ะ
ขวานะ วันนี้ผมจะได้ยกโคนนะ
ฮะ
ได้ยกโคน ฉีดสเปรย์ไหม
แปลว่า ฉีดอ่ะ
จะให้จัดทรงแบบคุณนายหรือจะแบบแม่ค้าตลาดนัด หรือจะผู้ใหญ่สบายๆโอเค
<laughs> เออทุกใหญ่สบายสบายไม่แม่ค้ามันตลาดนั้น
ทำไมล่ะ
นะ
ไม่อยากได้แบบทรงนั้นเหรอ
มัน
<laughs> มีลูกค้าคนหนึ่งเขาบอกอย่างนี้แหละ ฉันอยากจะตัดผมทรงคุณนาย ฉันไม่เอาลูกค้าตลาดนัด
อืม <laughs> เหรอ
<laughs> ผมก็เลยเอาคำพูดนี้มาพูดให้เขา
มีทรงคุณนายด้วยเหรอ
มี จัดทรงแบบคุณนายบอกเอาเป็นกันไปอีก ตัวเก้าอี้ตัวนี้คุณนายมานั่งแอบมานั่งหลายคนแล้วเนี่ย
เหรอ แบบสบายสบายไม่ต้องหวีมากไม่ต้องไปไรมาก
ครับครับ
เสยๆเอามือเสยๆจับๆแต่น้ำมันนิดนึงมุดนิดนึงแล้วก็ไปได้
ครับ ได้ได้งั้นจะเที่ยวอยู่เนี่ยรุ่นเนี้ย
นะเที่ยว
ทำไมไม่อยู่บ้านอ่ะ
อ๋อไม่ได้เที่ยวละ
<laughs>
ไปก็ไปหาอะไรกินอย่างเดียวอ่ะ
หาอะไรกินอย่างเดียวนะ
เออกลับบ้านก็นอน
ลดน้ำหนักเลยนะ
ก็กินแต่นอนไง
กินกับนอนอย่างเดียวสบายมาก
เออเมื่อ วานจะไปเปิดบัญชีธนาคารถามว่าอาชีพอะไร
ครับ บอกกินกับนอนอยู่บ้านเฉย
เออใช่บอกอาชีพกินกับนอน
แล้วพนักงานว่าไง
ก็บอกว่าจะเปิดบัญชีไปทำอะไร
อ่า
บอก
จะไป
ฉันอยากซื้อขายทอง
ซื้อเลยนะ
ก็บอก อยากซื้อทองนะ
อย่าซื้อทอง
อืม
แล้วมันว่าไง
เขาบอกว่า ต้องไปเอาเช็คมาถึงเปิดบัญชีได้โอ้
ครับ
นั่งชั่วโมงครึ่งรอเขานะ
ครับ
ได้คำตอบแค่นี้โอ้โห
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียเลยไฟขึ้นหัวเลย
เซ็งอ่ะ ไฟขึ้นหัวเลย
บอก เออบอกฉันตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยไม่เข้าแบงก์ตั้งกี่แบงก์เบิกกี่บัญชีไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย
อืม
เออแล้วไม่บอกตั้งแต่ทีแรกให้ฉันนั่งชั่วโมงกว่าแล้วมาคำตอบแบบนี้อ่ะ
อืมฉันหิวข้าวเนี่ยฉันหิวข้าวเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
เออ
ลมเสียเซ็ง
อืม เสร็จแล้วยังมีอีกคนหนึ่งผู้ชายเขาบอกไม่ใช่ผู้ชายจะมาเปิดบัญชี
<laughs> มันมีอีก ครับ
เขาถามว่าจะเปิดไปทำอะไรเขาบอกว่าลูกชายเรียนจบแล้วหางานทำอยู่
ครับ
เออจะมาเปิดบัญชีสงสัยบริษัทมันจะดู statement อะไรหรือเปล่านะ
ครับ
มันบอกไม่ได้เปิดไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
ต้องเข้าไปที่บริษัททำงานแล้วให้บริษัทออกใบมาถึงจะเปิดบัญชีได้
ครับ ครับ
ยืนยันว่าทำงานบริษัทนี้ถึงเปิดบัญชีได้
ครับ
โอ้ไม่เคยได้ยิน
ใช่
ไม่เคยได้ยิน
อืม เนี่ยมันตั้งกฎขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
ให้พวกเราวิ่งตามไงเขาเห็นพวกเราวิ่งไหวกันไง
อืม เขาก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมเปิดที่อื่นไม่เห็นจะต้องไปลำบากอย่างนี้เลย
อืมนี่มันรุ่นใหม่แล้ว
อืม
อืมยุคใหม่แล้วเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว
อืม
ทำให้มันบางๆไว้รากไทรอ่ะอย่าเป็นรากไทรสั้นเขาบอกว่ารากไทรยาวไม่ได้ลูกค้าอารมณ์เสีย เดี๋ยวจะได้สั้นๆ อืม
ไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้เอง
อะไรนะ
เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็รู้เองอะสวยไม่สวยอ่า
อ่าโอเคโอเค มาดูวิธีการไดผมครับ ได้เสร็จแล้วนะครับ ตรงไหนที่มันหนานะครับ เราสามารถสไลด์เป่าได้ มันจะกลายเป็นลงเทคนิคนะครับจะ สไลด์ freehand ถ้าชำนาญหน่อยก็ stroke cut นะครับปั๊มไป ก็ระวังหูลูกค้าด้วย ตกลงหูออกไหม หัวรอดนี่แสดงเอาออกได้ใช่ไหม
เรื่อง เรื่องใหญ่เลยแหละเออ
ก็ มันจะได้งอกใหม่ไง
โอ้ยยาวแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอหูยาวมากเลย
ยัง หูยาวเหรอเขาเรียกว่าคนอายุยืนไงหูแบบเนี้ยหูเหมือนพระเลยเนี่ย
เออ แต่ก่อนแต่ก่อนไม่ยาวอย่างนี้เลยนะ
หูพระแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้หูยาว
เห็นเนี่ย หูสวยเนี่ยไปทำบุญมาเยอะเนี่ยมันก็เลยอายุยืนอีก <laughs> stroke cut เบาๆนะถ้าใครไม่ถนัดเรื่อง stroke cut ก็ใช้ฟันปลาเอานิดๆหน่อยๆก็พอ ใช้เยอะไม่ได้เยอะลูกค้าวิ่งหนีอีก เขาไม่เอามันบาง มันพุน เราพยายามตัดซอยด้วยกรรไกรด้ามเดียวมันจะอะไร มันดูดีมันดูเท่ มันดูเป็นชำนาญการ มันเป็น professional เนี่ย ไปฝึกเอา
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่น้ำมันโอ้ยเนี่ย
อะไรนะ เดี๋ยวจะใส่ทุกอย่างแหละใจเย็นเอาทีละอย่าง
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่น้ำมัน
stroke cut เบาๆเอาใส่สเปรย์ได้ไหมเนี่ย ได้นะได้นะ
ได้ ได้
ลงรถไปจอดถ้าเทียบร้านทุเรียนแล้วก็เดินไปหรือมันนั่งอยู่ในรถแหละบอกให้เขามาส่งให้ เอาทุเรียนไหมฉันแพ็คหนึ่ง
เอออย่าซื้อที่กินได้เลยไม่ใช่ทั้งลูก
ไม่ต้องไปเสียเวลาปอก
ทั้งลูกแล้วอืม
ไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปลุ้น
โอ้
เนี่ย
สั่งมาลูก600กว่าไม้กินไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ เขาเอาเปลือกมาให้หรือว่าไง
ก็บอกอีก3 วันลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย 3 วันอืม
เหรอ สุกยังไม่สุกแล้วผ่าออกมาแล้วมันสุกไหม
ยังไม่สุกพอมาสุกก็สุกไม่ทั่ว
เหรอโอ้อารมณ์เสีย
อืม อารมณ์เสีย
ซื้อที่มันสำเร็จเลยอ่ะเลือกเอาเลยจะเอานิ่มๆหรือจะเอาห่ำๆเอากรอบๆเลือกเอาได้หมด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ให้เขาแกะเสร็จเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะแวะจะหน่อย ถนนเทพรักษ์ก็มี เทพรักษ์ตัดใหม่เนี่ยบิ๊กซีเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ที่พระ ไม่รู้จักเหรอ
ตลาดตะกอก็ได้
อตกอตกไกลไหม
ไม่ไกล
อตกอยู่
สั่งให้คนขับรถพาไปแค่นั้นแหละข้างหลังพอดีไหมเนี่ยทุยสวยไหม
อืมสวยค่ะ
โอเค
อืม
แสดงว่าอายุยืนแน่นอน ต้องเสยนะเสยทุยกลาง รากไซแทบไม่มีแต่ว่ามันจำเป็นต้องมีนิดนึง เพื่อให้เป็นผู้หญิงไง เอาพอละเหมือนคุณนายไป
อืม
โอ้
หิวทุเรียนเลย
อยู่ทุเรียนแล้วเดี๋ยวไปกินทุเรียนแล้ว ไม่กลัวเบาหวานอ่ะ
อืม
ไม่กลัวเบาหวานขึ้นอ่ะความดันเบาหวานพวกนี้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
มันก็ดีนะ
กินได้ทุกอย่างเลยตามสบายอืม
ได้ทุกอย่างเลย ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยอยากจะตัดผมกับลูกกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวเข้ามานะ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นคิวละ1 ชั่วโมงสอนฟรีเฉพาะใน YouTube บอกต่อๆกันด้วยเมื่อกี้ก็โทรมาอยากจะเรียนฟรีก็เนี่ยก็สอนฟรีอยู่เนี่ยไปดูเอา มันเดือดๆอยู่เส้นหนึ่งเนี่ยตรงนี้มองแทบไม่เห็น ค่อยๆตัดออก ทำอยากให้ลูกค้าอวยพรอยากอายุยืนเหมือนลูกค้า
เหรอ อ๋อขอให้มีความสุขร่างกายแข็งแรงเจริญเจริญ
ครับแล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก
ร่ำรวยร่ำรวย
ครับพอแล้ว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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วคุ้ม
เอาไม่เอาวันที่หนึ่งแล้วเอาวันที่หนึ่งแล้ว
ฮะ มันเหมือนหลอกลวงตัวเอง
ฮะ
ไม่ได้ซื้อแล้วมันจะถูกได้ไงนะ
ก็นั่นน่ะสิ
หรืออยากให้ช่างใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็ถูกก็ดีอ่ะใครถูกก็ดีอ่ะดีใจด้วยอ่ะเออ
เหรอ นี่ ช่างใหญ่รวยอยู่แล้ว
เออใช่
รวยวิชา
หารวย รวย
รวยวิชา ก็แจกเขาเนี่ยแจกฟรีๆเนี่ย
เหรอ
เอาไปเลยทำมาหากินเลย
อ่า ก็เหมือนทำบุญแหละ มีแล้วก็ต้องแบ่งกันใช้
ใช่ใช่โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมครับ
อืม ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย